ตอนนี้มารอรถบัสอยู่ครับ 3 นาทีแล้วไปรอรถบัส <laughs> กำลังจะมานู่นแล้วครับ หิมะตกวันนี้ไปทำงานวันเสาร์ เขาบอกว่า ไอ้ วันนี้หิมะจะตก มากี่โมงก็ได้ <laughs> แต่ถ้าไม่ไปก็ ขาดคนหนึ่งมันก็ช้างาน จำเป็นต้องไป นั่งรถบัส กำลังมาพอดีเลยติดไฟแดงเนาะ ประวัติศาสตร์นะครับที่มันตก